วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่ต้องบอกว่าอุกอาจที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเลยก็ว่าได้ครับ เป็นคดีที่พลิกโฉมหน้ากระบวนการยุติธรรมไปเลยตลอดกาล
แล้วประเทศชาติจะตอบสนองยังไงล่ะครับ ในเวลาที่กฎหมายดูเหมือนจะพ่ายแพ้ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่แขวนอยู่บนความเชื่อมั่นของคนทั้งประเทศเลย แล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่จุดเกิดเหตุอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อที่จะได้เข้าใจกันก่อนว่า เอ๊ะทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นเป้าหมายสำคัญได้
คือต้องบอกว่าตลาดท่าเรือในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่คึกคักมาก มีร้านทองตั้งเรียงกันอยู่ถึง หก ร้านเลยนะครับ แล้วทองคำเพชรพลอยต่างๆ ก็วางโชว์กันแบบเปิดเผยในตู้กระจกเลย ซึ่งความร่ำรวยทั้งหมดนี่แหละครับที่มันกลายเป็นจุดอ่อนสำคัญ เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณเชื้อเชิญพวกโจรให้เข้ามาท้าทายกฎหมายกันเลยทีเดียว
แล้วในที่สุด ความเปราะบางที่ว่าเนี่ยก็ถูกท้าทายเข้าจนได้ครับ ด้วยการปล้นกลางวันแสกๆ แบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย แล้วที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นนี่ก็คือ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในวันหยุดราชการที่สำคัญของประเทศด้วย
ลองมาไล่เรียงไทม์ไลน์กันดูนะครับ ปฏิบัติการของพวกโจรกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าแม่นยำอย่างกับหน่วยรบพิเศษเลยจริง ๆ เริ่มจากสี่โมงเย็นเป๊ะ กลุ่มคนร้ายมาถึง ห้า นาทีต่อมาเข้าโจมตีสถานีตำรวจทันที เพื่อตัดกำลังเจ้าหน้าที่ แล้วในเวลาเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ ทีมปล้นก็บุกเข้าร้านทองทั้ง หก ร้านพร้อมกัน ใช้เวลาทั้งหมดแค่ครึ่งชั่วโมง ก่อนจะหนีไปทิ้งไว้แค่ความโกลาหลวุ่นวาย
ความเสียหายตอนนั้นนะครับ ตีเป็นมูลค่ากว่า ห้าจุดหก ล้านบาท ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นเงินที่มหาศาลมากๆเลยครับ มันไม่ใช่แค่การปล้นทองธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการทำลายความมั่นคง แล้วก็กวาดเงินเก็บทั้งชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ไปจนเกลี้ยงเลย
แต่ที่มันน่าสะเทือนใจยิ่งกว่าเรื่องเงินทองก็คือชีวิตของผู้บริสุทธิ์ถึง สี่ ชีวิตครับ ที่ต้องมาจบลงเพราะความเหี้ยมโหดของโจรกลุ่มนี้ คือใครขวางทางเนี่ยพวกมันยิงหมดเลย เหตุการณ์นี้มันสร้างบาดแผลที่ลึกมากๆให้กับสังคมไทยในตอนนั้น แล้วก็นำไปสู่การไล่ล่าครั้งประวัติศาสตร์เลยทีเดียว จากจุดนี้เองครับ ภารกิจที่ใหญ่หลวงมากๆ ก็ตกมาอยู่ที่ตำรวจ ในการไล่ล่ากลุ่มโจรที่ดูเหมือนว่า ไม่มีใครแตะต้องได้เลย คือความท้าทายที่ตำรวจต้องเจอเนี่ยมันมหาศาลจริงๆครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้สิครับ ฝั่งโจรเนี่ยโอ้โห มีทั้งอาวุธสงคราม มีทั้งผู้มีอิทธิพลคอยหนุนหลัง ตัดภาพมาที่ฝั่งตำรวจสิครับ ต้องทำงานท่ามกลางความกลัวของชาวบ้าน พยานก็ไม่มีใครกล้าให้การ แถมเครือข่ายของโจรก็หยั่งรากลึกไปทั่ว มันคือการต่อสู้ที่ต้องบอกว่าตำรวจเสียเปรียบทุกประตูเลยครับ
แต่ถึงจะเสียเปรียบขนาดไหน ตำรวจก็ไม่ยอมแพ้ครับ พวกเขาวางแผนตอบโต้อย่างเป็นระบบเลยนะ เริ่มจากการวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้ายก่อนเลย จากนั้นก็ส่งสายลับเข้าไปแทรกซึมเพื่อหาข้อครอง พยายามสร้างความเชื่อมั่นกับชาวบ้าน เพื่อให้ได้เบาะแส ไม่พอครับ ยังมีการใช้หน่วยสุนัขตำรวจเข้ามาช่วยแกะรอยด้วย และสุดท้ายก็เปิดปฏิบัติการบุกเข้าจับกลุ่มในที่สุด ในที่สุดการสืบสวนก็ประสบความสำเร็จครับ จับผู้ต้องสงสัยได้ แต่คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ แล้วจะเอายังไงต่อล่ะ ในเมื่อขณะรัฐบาลเองยังกลัวเลยว่าอิทธิพลของแก๊งโจรกลุ่มนี้เนี่ยมันอาจจะแทรกแซงกระบวนการในศาลได้ จุดนี้แหละครับที่นำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่ต้องบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย และอำนาจพิเศษที่ว่านั้นก็คือ มาตรา สิบเจ็ด ครับ ซึ่งเป็นมาตราในธรรมนูญการปกครองชั่วคราวในยุคนั้น ที่ให้อำนาจเด็ดขาดกับนายกรัฐมนตรีแล้วนะ ในการออกคำสั่งต่างๆ เพื่อรักษาความสงบของบ้านเมือง และเมื่อต้องเจอกับวิกฤตศรัทธาจากคนทั้งประเทศแบบนี้ จอมพลถนอมกิติขจรก็ตัดสินใจ ใช้อำนาจนี้ครับ คำสั่งของนายกในตอนนั้นเนี่ยชัดเจนและเด็ดขาดมากครับ เอาไปที่ท่าเรือ ก่อเรื่องที่ไหนก็ยิงที่นั่น จบเลยครับ นี่คือคำสั่งที่ข้ามกระบวนการศาลปกติไปทั้งหมด เพื่อส่งข้อความที่ชัดเจนที่สุดไปถึงอาชญากรทั่วประเทศว่า รัฐบาลเอาจริงแล้วนะ แล้วคำตัดสินก็ออกมาอย่างรวดเร็วเลยครับ สมาชิกแก๊ง หก คนที่ถูกจับได้เนี่ยถูกตัดสินประหารชีวิตสถานเดียว ด้วยการยิงเป้า แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่โทษลดลงมาเหลือจำคุก ยี่สิบ ปี เพราะว่าเขายอมเข้ามอบตัว แล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูไปพร้อมๆกับการให้โอกาสคนที่ยอมกลับใจนั่นเอง ที่สำคัญคือการลงโทษครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ทำกันแบบลับๆนะครับ แต่กลายเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่จัดขึ้นต่อหน้าคนจำนวนมากเลย เพื่อส่งสารที่ชัดเจนที่สุดออกไปว่า กฎหมายยังคงศักดิ์สิทธิ์ และก็เพื่อเรียกศรัทธาของประชาชนให้กลับคืนมา ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ภาพที่เราเห็นคือประชาชนหลายพันคนเลยครับ มารวมตัวกันที่ตลาดท่าเรือ เพื่อเป็นสักขีพยานในการประหารชีวิต คือโจรทั้งหมดถูกนำตัวกลับมายังจุดที่พวกเขาก่อเหตุสร้างความหวาดกลัว เพื่อมารับโทษที่สาสมต่อหน้าต่อตาทุกคนเลย แน่นอนครับว่าการตัดสินใจของรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยได้รับเสียงสนับสนุนจากคนส่วนใหญ่เลยนะ ที่รู้สึกว่า เออ ในที่สุดความสงบสุขก็กลับมาสักที แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันครับว่ามันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า แล้วผลในระยะยาวล่ะ จะเป็นยังไง เพราะนี่มันเหมือนการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และอาจจะทำให้โจรในอนาคตเนี่ยสู้ตายไม่ยอมมอบตัวง่ายๆอีกต่อไป สุดท้ายแล้ว คดีท่าเรือก็กลายเป็นคดีประวัติศาสตร์ไปเลยครับ ที่ทำหน้าที่เป็นบทเรียนราคาแพง ที่ถึงแม้จะโหดร้าย แต่ก็ได้ผลสำหรับคนทั้งประเทศในเวลานั้น แล้วบทเรียนจากคดีนี้เนี่ยก็ถูกบันทึกเอาไว้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าการสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนมันสำคัญแค่ไหน หรือว่ายุทธวิธีในการสืบสวนต่างๆ ไปจนถึงการรับมือกับภาวะวิกฤต ทั้งหมดนี้ทำให้คดีท่าเรือกลายเป็นกรณีศึกษาชิ้นสำคัญ ที่ตำรวจรุ่นหลังๆ ต้องเรียนรู้มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
คดีปล้นตลาดท่าเรือปิดฉากลงไปพร้อมกับความสงบที่กลับคืนมาก็จริงครับ แต่มันก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญมากๆเอาไว้ให้สังคมได้ขบคิดกันต่อว่า เมื่อความสงบเรียบร้อยต้องแลกมาด้วยมาตรการที่มันสุดโต่งขนาดเนี้ยต้นทุนที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ เป็นคำถามที่ต้องบอกว่ายังคงดังก้องอยู่ในสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ